สวัสดีค่ะ ท่านหัวหน้าพรรค ท่านที่ปรึกษา กรรมการบริหาร ตลอดจนสมาชิก ของพรรคเพื่อไทยทุกท่าน และสมาชิกของครอบครัวเพื่อไทยค่ะ ตั้งแต่ วันที่ท่านได้แต่งตั้งให้ดิฉันมาเป็นประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา ถึงวันนี้ก็เป็นเวลา หก เดือนพอดีค่ะ ดิฉันจึงขออยากใช้โอกาสการประชุมสามัญประจำปีของพรรคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการส่งการบ้าน แต่ ก่อนที่ดิฉันจะส่งการบ้านนะคะ ดิฉันอยากขอบคุณค่ะ ผู้ใหญ่ในพรรค แล้วก็คนรุ่นใหม่รุ่นใหม่ทุกท่านที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมากๆ กับทั้งดิฉันและคณะของนวัตกรรมเอง เพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงให้นำไปสู่แนวทางการแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองต่อไป ดิฉันขอยืนยันว่า เรา จะไม่ทิ้งคนรากหญ้า ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ถึงแม้ว่าเสียงของเขานะคะ จะไม่ดังเท่ากับคนส่วนน้อย มันน่าเสียใจใช่ไหมคะ เราอยากจะใช้ความรู้สมัยใหม่ นำพาเขาให้พ้นจากความยากจนค่ะ เราอยากให้โอกาสเขา ลูกหลาน พี่น้อง ได้มีศักดิ์ศรี ได้กลับมาภูมิใจในตัวเองอีกครั้ง อย่างที่พวกเขาควรจะได้รับในฐานะประชาชนคนหนึ่งของประเทศค่ะ เราพรรคเพื่อไทย ขอยืนยันว่า เราจะใช้สติปัญญาบริหารประเทศ แก้ไขปัญหาของประเทศ และปัญหาปากท้องของพี่น้องคนไทย เพื่อให้คนที่จะมาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งให้เราได้มั่นใจค่ะ ว่าชีวิตของเขาจะดีขึ้น ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆเข้ามา และในขณะนี้นะคะ อย่างที่ทุกท่านทราบค่ะ มีการกอบโกยผลประโยชน์กันอย่างมากมาย ผลประโยชน์เหล่านั้นล้วนที่จะโฟกัส ไปให้พวกพ้องของตัวเอง โดยที่ไม่ได้สนใจค่ะ ว่าพี่น้องประชาชน จะได้รับผลกระทบยังไงบ้าง แต่ถึงยังไงก็ตาม คนไทยส่วนใหญ่ ก็ยังจะอยากได้พื้นฐานชีวิตที่มั่นคงค่ะ ที่ผ่านมาคนไทยส่วนใหญ่มีฐานะยากจนลงมาก สมัยก่อนเคยจะลืมตาอ้าปากได้ เพราะนโยบายที่กินได้ของพรรคไทยรักไทย พรรคพลังประชาชน และพรรคเพื่อไทยค่ะ กลายเป็นว่าตอนนี้พี่น้องคนไทยได้มีหนี้สะสมร่วมกันถึง แปด ปีแล้วค่ะ คนไทยส่วนใหญ่ก็ยังต้องการพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง อนาคตของลูกหลานที่ไม่ได้มีหนี้มีสิน สามารถมีเงินเหลือเฟือจากนโยบายจากผู้บริหารที่มีประสบการณ์ ของพรรคเพื่อไทยค่ะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายเหล่านี้ ดิฉันขอส่งการบ้านหลักๆ ห้า ข้อค่ะ หนึ่ง ส่งเสริมการมีส่วนร่วม และ กระจายอำนาจสู่ระดับประชาชนค่ะ อย่างที่พรรคไทยรักไทยเคยทำมาแล้วนะคะ เราจัดงบประมาณในส่วนของภาคประชาชน กระจายเข้าสู่ในระดับของหมู่บ้าน เพื่อที่จะให้ประชาชนได้มีสิทธิ์ตัดสินใจกันเองในระดับของหมู่บ้าน เพื่อแก้ปัญหาที่ตัวเองรู้ดีอยู่แล้วในหมู่บ้านของตัวเอง เราจะจัดให้มีการกระจายอำนาจทางการศึกษา การสาธารณสุข การเกษตร และการปกครองท้องถิ่น ให้อยู่ในระดับของจังหวัด ไม่ต้องขึ้นมาที่ส่วนกลางค่ะ เพราะฉะนั้นกระทรวงต่างๆ ก็จะมีขนาดที่เล็กลง แล้วก็ไม่อุ้ยอ้ายเหมือนในปัจจุบัน เราจะจัดให้มีการรายงานของประชาชน ผ่านระบบออนไลน์แอปพลิเคชันแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นปัญหาจะเป็นข้อเสนอแนะต่างๆ เราจะสามารถแก้ปัญหาได้ถูกจุด ถูกต้องทันเวลาและที่สำคัญ เราจะต้องใช้งบประมาณให้คุ้มค่าที่สุดค่ะ ข้อสอง เราจะดึงศักยภาพของคนไทย โดยใช้ซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งคนต่อหนึ่งครอบครัวค่ะ เทรนด์โลกสมัยใหม่นี้เราจะต่อสู้กันด้วยวัฒนธรรมของซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์คืออะไร ซอฟต์พาวเวอร์ก็คือพลังอำนาจที่ ทำให้คนทั่วโลกโอบรับวัฒนธรรมอื่นๆ นอกจากวัฒนธรรมของตัวเอง เมื่อพลังแบบนี้เกิดขึ้นกับวัฒนธรรมใด จะนำมาซึ่งมูลค่ามหาศาลมากมายทางเศรษฐกิจให้กับประเทศนั้นค่ะ เรามีความเชื่อมั่นนะคะ ในประเทศไทย ในศักยภาพของคนไทย ซึ่งตลอดเวลาระยะเวลาที่ผ่านมาถูกกดโอกาสเหล่านี้เอาไว้ ถูกไม่ให้มีการพัฒนา แล้วก็ไม่ได้โชว์ศักยภาพของตัวเองมานานแล้ว จึงไม่มีโอกาสค่ะ ที่จะสามารถทำให้ค่าแรงของตัวเองมีค่าสูงขึ้น เพราะฉะนั้นการที่จะดูแลครอบครัวก็มีโอกาสน้อยลง เราจะทำระบบค้นหาศักยภาพของคนไทยอย่างน้อยๆหนึ่งคนต่อหนึ่งครอบครัว เพื่อที่จะเอาศักยภาพเหล่านั้นมาพัฒนา ดิฉันขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองกับคุณพ่อได้ได้พบเจอมานะคะ เราได้ไปหาท่านที่ทางครอบครัวก็ได้ไปหาท่านที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นดูไบบ้างเป็นที่สิงคโปร์หรือประเทศไกลๆทางยุโรปช่วงก่อนโควิด เราได้ไปเจอคนไทยค่ะ ในทุกๆ business เลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโรงแรมร้านอาหารไม่ใช่แค่ร้านอาหารไทยนะคะที่เราเจอคนไทยร้านอาหารอินเดียญี่ปุ่นจีน คนไทยมีทั้งคนเสิร์ฟมีทั้งคนที่เป็นพ่อครัวเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆอยู่ใน business เหล่านั้นซึ่งศักยภาพของเรา เขาก็ต้องย้ายที่ไปอยู่ที่อื่นเพราะว่าก็เข้าใจได้เลยค่ะมันมีโอกาสที่มากมายกว่า เพราะฉะนั้น เราจะไม่ยอมหยุดแค่นี้ค่ะเราต้องค้นหาศักยภาพของคนไทยให้ได้ ถ้าเราให้โอกาสเขาหนึ่งคนต่อหนึ่งครอบครัวรวมแล้วก็คือสิบหกล้านครอบครัว คนเหล่านั้น จะดียังไงคะเมื่อเราหา เราหาศักยภาพของเขาเจอ เขาก็จะได้มีแรงมีค่าแรงเพิ่มขึ้นมีโอกาสในการทำให้ครอบครัวชีวิตความเป็นอยู่ของที่บ้านเขาดีขึ้นค่ะ ข้อที่สาม การใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อการเกษตรเพื่อการวิเคราะห์แม่นยำและเกิดผลผลิตที่สูงที่สุด เกษตรกรบ้านเราก็ ต้องมีค่ารายจ่ายอะไรต่างๆที่มันไม่ได้มีความยุติธรรมมากนักไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าปุ๋ยหรือว่าค่า ยาฆ่าแมลงต่างๆเราจะศึกษาค่ะสภาพดินฟ้าอากาศน้ำ ให้รู้ว่าสภาพสิ่งแวดล้อมแบบไหนจะสามารถทำการเกษตรได้ดีที่สุดในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันท่านสสลงพื้นที่ก็ทราบอยู่แล้วนะคะว่าแต่ละจังหวัดก็มี condition ที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นเราจะศึกษาพวกนี้เพื่อเป็นการช่วยเกษตรกรค่ะให้ลดรายจ่ายพวกนี้ค่าปุ๋ยค่ายาฆ่าแมลงลดรายจ่ายลดต้นทุนให้เกษตรกร มากไปกว่านั้นค่ะเราจะใช้วิทยาศาสตร์เพื่อที่จะให้เกษตรกรได้รู้วิธีถนอมผลิตภัณฑ์ เก็บผลิตภัณฑ์ได้นานขึ้นไม่จบแค่นั้นสุดท้ายเราก็จะเราก็จะช่วยในเรื่องการกระจายและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ให้ออกไปเร็วที่สุดไม่ต้องมาค้างสต็อกอยู่นานค่ะ ข้อที่สี่ ปรับเปลี่ยนภาครัฐและภาคเอกชน ด้วย Digital Transformation ครั้งใหญ่ เพราะเราช้าไปมากแล้วค่ะเราล้าหลังประเทศอื่นไปมากจริงๆกับการจัดการระบบของเรา ระบบข้าราชการของเรา ระบบราชการของเรา มีการเกิดคอร์รัปชันมากมาย ทำงานก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพ เพราะขนาดที่ใหญ่โตเกินไป ขับเคลื่อนได้ยาก สื่อสารกันได้ยาก เราจะจัดให้มี Digital Government เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถใช้ได้จริงค่ะ ระบบราชการไทยของเราต้องเป็น paperless ค่ะ เราจะรับฟังปัญหาของประชาชนผ่านระบบออนไลน์แอปพลิเคชัน ใช้ออนไลน์แอปพลิเคชันในแง่ของสาธารณสุข ยกตัวอย่างง่ายๆก็คืออย่างโครงการ สามสิบ บาทนะคะ ชาวบ้านจะต้องตื่นตีห้าเพื่อไปนั่งจองคิว ค่าแรงของแต่ละวันของชาวบ้านก็ไม่ได้สูงอยู่แล้ว การที่จะต้องเสียเวลาหนึ่งวัน เราอาจจะคิดว่าเอ้ยหนึ่งวันมันสั้นไม่ได้นะคะ หนึ่งวันมีความสำคัญต่อเขามาก มันคือค่าแรงที่เขาใช้หาเลี้ยงครอบครัว เราจะจัดให้มีระบบออนไลน์แอปพลิเคชัน เขาจะได้จองผ่านทางออนไลน์ ไม่ต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าแล้วค่ะ นัดเวลาไหนก็ไปเวลานั้น กลับมาทำงาน ทำมาหากินเลี้ยงดูครอบครัวได้ต่อไป ต่อจากนั้นค่ะ เราจะให้ทำการตลาดแบบ e-commerce เพื่อที่จะให้สินค้า โอท็อป ที่ตั้งแต่รัฐบาลไทยรักไทยเคยทำไว้ ให้สินค้า โอท็อป กลายเป็นสินค้าที่มีระดับสากลมากยิ่งขึ้น สากลมองเห็นสินค้าของเราได้ง่ายขึ้น พรรคเพื่อไทย ถ้าได้เป็นรัฐบาล เราจะทำให้ขายดีกว่าสมัยไทยรักไทยค่ะและข้อที่ห้าค่ะ อันนี้สำคัญมากๆ เตรียมคนไทยเข้าสู่ยุค เมตาเวิร์ส ค่ะ โลกเสมือนจริงจะนำหน้าโลกความเป็นจริงค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย เอ็น เอฟ ที E-Sports Games เราจะฝึกให้เด็กและเยาวชนมี skills ในด้านของเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี เอ อาร์ วี อาร์ เราต้องฝึก เราต้องเตรียมตัวเขาไว้ค่ะ อย่างแรกที่เราจะเริ่มทำ นั่นคือการประกาศให้ประเทศไทยเป็นมิตรกับคริปโตค่ะ ใครเล่นคริปโตก็จะชอบข้อนี้ โดยที่ทำยังไง เราจะทำให้ <coughs> อะไรที่มีข้อห้าม คือทำไม่ได้ แต่อะไรที่ไม่มีข้อห้าม ย่อมทำได้ค่ะ อย่างเช่น การซื้อขาย Digital Asset หรือว่าสินทรัพย์ทางดิจิทัลนะคะที่มีกฎเกณฑ์มามากมายเราก็จะส่งเสริมให้เยาวชน ที่เราไปศึกษามาเรื่อง Soft Power เนี่ยให้เขามีสินทรัพย์ทางให้เขามี Digital Asset อะค่ะเพิ่มมากขึ้น อีกหน่อยเราอาจจะเห็นก็ได้ว่าเด็กและเยาวชนเนี่ยรวมกับจิตรจิตรกรไทยเนี่ยมี Digital Asset ร่วมกันถึงแสนล้านเลยก็เป็นไปได้ค่ะ แน่นอนค่ะเราจะต้องปรับปรุงกฎหมายนะคะที่เป็นอุปสรรคต่อนวัตกรรม เพราะว่า เราต้องการค่ะให้ประเทศของเรา หลุดพ้นจากความล้าหลังทางด้านเทคโนโลยีเสียทีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องรถไฟฟ้าประเภทต่างๆที่เราเองก็มีขีดความสามารถในการผลิต หรือว่าจะเป็น ในเรื่องของ Digital Asset ค่ะแล้วก็อื่นๆเราจะจัดให้มี Wi-Fi ฟรีกระจายไปถึงระดับของหมู่บ้าน โรงเรียนสถานที่ราชการต่างๆและ Wi-Fi ที่เราจะจัดต้องรวดเร็วและมี bandwidth ที่เพียงพอ วันนี้นะคะเด็กและเยาวชนต้องเริ่มที่จะเรียนรู้โปรแกรม coding เพื่อในอีกหน่อยเขาก็จะไปซื้อขาย เอ็น เอฟ ที ได้ไปทำอะไรที่เป็นเทคโนโลยีล้ำๆต่อไปได้ อีกหน่อยเราอาจจะมีเด็กที่ก้าวข้ามผ่านจากความยากจนไปถึงเป็นเศรษฐีได้เลยค่ะ และสุดท้ายแล้วค่ะ เราจะเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวอีกหนึ่งเท่าตัวนั่นก็คือแปดสิบล้านคนภายในสี่ปีค่ะ เราจะไม่ยอมเป็นเมืองขึ้นทางด้านเทคโนโลยีให้กับต่างต่างประเทศอีกแล้วค่ะ เราจะสนับสนุน คนไทยในทุกรูปแบบโดยที่ไทยทำไทยใช้ไทยฉลาดไทยเจริญค่ะ ท่านหัวหน้าพรรค ท่านที่ปรึกษา ดิฉันและคณะขอเรียนเชิญให้ทุกท่านได้มาติดตามในรายละเอียดแล้วก็ทางเรายินดีอย่างมากๆที่จะรับฟังข้อเสนอความคิดเห็นต่างๆเราจะทำทุกอย่างให้เป็นรูปธรรม หลังวันที่รัฐบาลประกาศ ยุบสภาค่ะ เราจะพัฒนาและออกนโยบายที่เป็นรูปธรรม เพราะเราพร้อมหมดแล้วค่ะ เรามั่นใจว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ที่เป็นประเทศที่เต็มไปด้วยหนี้ มองไม่เห็นโอกาส ความหวังก็เหมือนจะหาไม่เจอ ให้กลายมาเป็นประเทศที่หาเงินได้ง่าย มีแต่ความหวังที่สามารถกลายเป็นจริงได้ และไม่ต้องสิ้นหวัง เหมือนทุกวันนี้ค่ะ ประเทศไทยมีศักยภาพอีกเยอะ ดิฉันเชื่อ พรรคเพื่อไทยเชื่อ คนไทยยังมีศักยภาพอีกมากมาย เรามาร่วมกันค้นหา มาร่วมกันพัฒนา และให้โอกาสคนไทยเหล่านี้ หมดเวลาขัดแย้งกันแล้วค่ะ เราจะต้องคิดแล้วว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องดูว่าเราถนัดอะไร อยากพัฒนาศักยภาพอะไร นำศักยภาพเหล่านั้นมาเจียระไนให้กลายเป็นเพชรที่ส่องแสง จนคนทั้งโลกมองเห็นคุณค่าค่ะ มาช่วยกันสร้างเศรษฐี ไม่ให้มีแค่หยิบมือเดียวเหมือนในปัจจุบัน แต่ให้มีกันเยอะๆมากมาย นั่นก็คือการสร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศไทยได้กลับมามีศักดิ์ศรีอีกครั้งค่ะ เรามั่นใจนะคะ ว่าถ้าพรรคเพื่อไทย ได้มีโอกาสบริหารประเทศ ถึง แปด ปีเช่นนี้ เราจะไม่มีทาง เห็นปรากฏการณ์คนอยากย้ายประเทศค่ะ มากไปกว่านั้น คนที่ย้ายไปอยู่ต่างประเทศ จะอยากกลับมาสร้างความมั่งคั่ง สร้างความเจริญ อยากจะกลับมาพัฒนาประเทศของเรา Reverse Brain Drain เป้าหมายต่อไป ของพรรคเพื่อไทย เราต้องแลนสไลด์ค่ะ เราต้องได้อำนาจรัฐทุกสิ่งที่ ได้กล่าวมาข้างต้น จึงจะเป็นจริงได้ ขอบคุณค่ะ